สมบัติของโพลีสไตรีนคือ โปร่งใส ราคาถูก ผสมสีง่าย นำไฟฟ้าได้ดี แต่โพลีสไตรีนก็มีความทนต่อแรงกระแทกได้น้อย จึงมีการเติมบิวตาไดอีนเพื่อเพิ่มความทนต่อแรงกระแทก
ไอน้ำกับเมทิลเบนซีนนะคะ จะถูกส่งต่อไปยังเครื่องที่เป็นหน่วยแลกเปลี่ยนความร้อน จากนั้นก็จะถูกส่งต่อไปยังเตาปฏิกรณ์ค่ะ
ต่อมานะคะ ไอผสมจะถูกป้อนเข้าเตาปฏิกรณ์ซึ่งมีตัวเร่งปฏิกิริยาโครเมียมออกไซด์เสริมด้วยไอรอน ปฏิกิริยาจะเกิดอยู่ในช่วง 600-700 องศาเซลเซียส และมีความดันต่ำกว่าบรรยากาศ ก๊าซที่ออกจากเตาปฏิกรณ์นะคะ จะถูกทำให้เย็นลงค่ะ
ของเหลวที่ได้นะครับจะถูกนำเข้าไปยังหน่วยกลั่นที่ 1 เพื่อแยกเอาโทลูอีนและเบนซีนออก จากนั้นของเหลวที่เหลือนะครับจะถูกนำไปกลั่นในหน่วยกลั่นที่ 2
ที่ 2 เพื่อแยกเอทิลเบนซีนที่ไม่ทำปฏิกิริยาออก และส่งเวียนกลับไปยังเตาปฏิกรณ์ค่ะ
สไตรีนนะคะก็จะถูกส่งไปที่หน่วยกลั่นแยกที่ 3 นะคะ โดยหน่วยกลั่นแยกที่ 3 เนี่ยก็จะเติมสารยับยั้งลงไปนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดโพลิเมอไรเซชันค่ะ
ค่ะจากนั้นนะคะสไตรีนจะถูกแยกออกมา และส่วนที่เหลือจากการกลั่นนะคะ ก็จะถูกกำจัดทิ้งโดยการเผาทิ้งนะคะ ประโยชน์ของสไตรีนนะคะ ใช้ทำเป็นกล่องบรรจุอาหาร ใช้ในการผลิตตู้เย็น ใช้ในการทำของเด็กเล่น ใช้ในครัวเรือน แล้วก็ใช้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ